พลังงานความรักสั่นสะเทือนยอดขายค่ะ ความรักนะคะที่เรามีอยู่ให้กับตัวเรานะคะ เรามีความรักให้กับตัวเรา เรามีความรัก ให้กับสินค้าของเรา แล้วเรามีความรักให้กับลูกค้าค่ะ เมื่อเรามีสามสิ่งนี้พร้อมกันนะคะ ความรักเนี่ยมันจะสามารถดึงดูดแล้วก็ทำให้จิตใจของลูกค้าของเรานะคะ เขาสามารถรับรู้ถึงการสั่นสะเทือนตรงนี้ได้นะคะ จะเป็นพลังมหาศาลนะคะ ที่ทำให้ลูกค้าหันมามองคุณ แล้วก็มาสนับสนุน คุณนะคะ อย่างง่ายๆสบายๆเลยค่ะ ให้ส่งความรักออกไปนะคะ โลกใบนี้ช่างสวยงามนะคะ แล้วมันจะทำให้ความรักนั้นกลับมาหาเราพร้อมกับเงินด้วย แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักด้วย